สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมาพบพอกับครูคิวแล้วก็ไอ้แม่จันอีกแล้วฉันเก่าฉันเดิมนะฮะกันดีไข่
มาก็ดีใครได้ช่องวันนี้ได้
<laughs> อ่ะพอดีพี่น้องพอดีครูคิวกับไอ้แม่จันสิไปธุระอยู่ผู้น้อยแต่ก็เห็นอันผู้น้อยสองสามสี่ห้าคนกำลังยางมาเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องถามเบิ่งวันรองเขาจะเอาไปไสมาไสพี่น้อง เดี๋ยวเป็นกองล่างให้เบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง พอดีพอเฮาผ่านทางเฮาสิไปธุระอยู่พุ่นแหละ เห็นผู้น้อยหาคน
หาคนยางมาแล้วก็ ไปใช้มา
น้อยมานี่มานี่
เอ้ยครับ
มาพี่ก็ได้ได้รถมา เออมาพี่ไหม
มามอนี่นะ
เออไปยังมา
มามามาพี่มาพี่
ไปให้ อันนี้มันน้องตัวบดบ่
บ่
บ่แม่นน้องแม่นไผ หมูหมูเดียวกัน อันใดแม่นน้องตัวอันใดแม่นน้องตัว น้องแม่น
ผู้หญิงสองคนเนี่ย
น้องแม่นผู้หญิงสองคน แล้วอีกสองคนหันแม่นไผ
น้องบู
มานำกันที่
มานำกัน
มันนี่ไอ้ไอ้ท่ามาไอ้เอาขนมไปกินมา ไอ้แม่จันแต่อะไรมาสีขนมแป๊บดู เดี๋ยวถ่ายกินขนมแป๊บโอ้นำนี่คักแล้วเนาะ
เริ่มซัก
นั่งนี่ก็ได้ผู้ตัวนั่งนี่ก็ได้เนี่ยไอ้ก็นั่งนี่ ยพีโอยพีโอบนรถมาตำ อันนี้มานี่มานี่ไอ้บอกมานี่เออ นั่งมั้งนั่งมั้งตัวนั่งมั้งเออ
มดเบิด
สบายดีกล่องมั้งเป็นบ่ยกมือขึ้นสบายดีมั้ง
สบายดี
เห็นเบิ้งเห็นเบิ้งเห็นเบิ้ง สบายดี <laughs> น้องซื้อยัง
สุมาต
สุมาต จักปีแล้ว อายุจักปี บ่ฮู้อ่ะน้องเขาโรงเรียนห้องปยัง
ปสอง
ปสองเนาะ ผู้นี้รู้ซื้อยัง
นางดา
นางดาจักปี บ่ฮู้ เจ็ดปี เขาปหนึ่ง นางนางดาเป็นน้องของสุมาตเนาะ แล้วผู้ทางล่างรู้ซื้อยัง
นางตี
นางตี อันได้จักปีละตี จักปีละตีเนี่ย
บู
บ่ฮู้ แม่นแม่นน้องสาวของน้องอะ เขาปอยังปหนึ่ง
ยังบ่เข้า
ยังบ่เขาเทื่ออ๋ออันนี้รู้ซื้อยังอันนี้
เบิด
เบิร์ดแม่นน้องน้อง หลานหรือน้อง
หลาน
หลาน จักปีละ เขาโรงเรียนปอยัง
บ่เข้า
บ่เขาเทื่อผู้นี้
บิว
บิว จักปีละบิว
ห้าปีหกห้าปีโอ้
หาปีหกปี อันนี้แม่นพ่อเฒ่าเขาเจ้าอ่ะ
เออ
จะเป็นพ่อแล้วอ่ะ
เขาเท่า
พ่อเฒ่าอ่ะ
มันล้านนะ
หลานจะมืด
บอน แม่นแม่นทั้งหมดแต่ว่ามันพี่น้อง ลูกของลูก
น่า โอ้
มันล้านคือกันแต่มันลูกล้านคิงแต่มันสองตัวนี้กับตัวนี้
เจ้าไปให้มา
อ๋อตัวเพิ่น พุ่นมันมันบ่ไม่ จนเอาผ่านไปจ้ะวะ
เอาไปให้คือว่าเอาผู้น้อยไปนำเถอะ
บ่มันไปนำแม่มัน
สันแม่แม่บ่มาเถอะ
บ่มาเถอะ มันเอาไปเจมนี่กินยังกินนมนี่บักนี่นะ
อืม ผู้ใดกินนมอยู่
เออ
ผู้เนี่ย
เออ
เออโอ้ผู้น้อยนี่ไปให้บ่แม่นเฮ็ดเวียกติไปนำพ่อแม่ที่ติ
เออไป ไปนำได้
ไกลอ่ะยัง
พุ่นบ่ตายให้มันแหละ
ใช่ใช่
บ่ตายให้มันแหละมันสุดสุด
จักชั่วโมงออกบ้านไป
อ่าบ่บ่บ่พูดอ่ะ
โอ้โห
บ่ได้มีมือมือ
พ่อแม่พ่อแม่ผู้น้อยนี่มาแล้ว
ยัง
ยังบ่มาเถอะ
มันเฮาพาเข้ามาเลย
เจ้าพาเข้ามา
เออ
พาเข้ามาก่อน
เออมันเขาดื้อโพด
โอ้
แดดฮ้อนเลย
เออผู้น้อยหาคนนี่มันไปให้นำพ่อนำแม่
ไปแล้วมันไป
แม่น อัน ลูกพ่อแม่เดียวกันนี่สามคนแล้วอีกสองคนนั่นดู
อันสามคนเนี่ยมันผู้แม่เดียวกัน
แล้วอีกสองคนดู
สองคนล้านเขา
เราก็แม่นพ่อแม่เดียวกันติ
เออ
อ๋อบ่เขาเฮียนเถอะ
ปีหน้าเขาเลย
พี่นาเขาเนาะ
เขาปีหน้าเขา
บ้านนี่บ่ไกลแล้วแม่นนะบ้านอยู่บ้านสตุนี่
เออนี่แหละ
อืม เดี๋ยวท้าผู้น้อยกินขนมก็เนาะอ้ายคอยไปซื้อขนมมาให้เขาเจ้ากิน อ้ายอ้ายคอยเห็นอันผู้น้อยหาคนยางมาแล้วบ่ค่อยจอดรถว่าว่าเบิ่งดูว่าผู้น้อยไปยังมานี่นะ
เขาให้ให้อยากไปให้ ว่าซอกกินโน
คือบ่อยู่บ้านน่ะลูก
อยู่สมือ เขาเลี้ยงงัวนี่
อยู่บ้านซุมื้อแต่ว่ามื้อนี้เห็นไปให้
วันนี้ไปให้กินอยากอยากกินน้อง
เอออยากกินเนาะเราไปให้อันนั้นแม่นยังหันเบิ่งมาอ้ายเบิ่งดู เนาะอ่ะ
หมอ ท่องละ
ทงละลานี่
ท่อง เขาห่อเข้า
ทงหอเขา อืม
ป้าตัวเลยแหงเอาไว้ปีนี้นะ
เป็นจังได
ให้บ่ไป
ให้จุดบ่ไหม้ป่ะ
โอ้บ่ไปทำไมมาละ เฮ็ดตะบับ
อ้าว
บ่ได้ให้กินแหละมันมีเขากินแหละ
อืม
ตาเอามันเป็นตาเอาพวกแหละ
มันฝนตกอ่ะคือว่าบ่ไหม้เป็นมันเป็นจังได
ฝนตกโอ้
ฝนตกใส่มันเปียกเนาะ
เออแต่มันไม่เขาเขาพอดีเขาเขาพูดคือกัน
ของไผก็คือกันหมดอ่ะ
เออคือกัน
อ๋อ
เซ็ตนะบัตรน้ำยาวปีนี้นะ
อืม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 
เซ็ตเลย จูวีนาไม่ทงแค่เอา แค่ได้แค่ว่าจูวีนาไม่ทงนี่
อดอดเอา อันบ่ไหม้ก็ไปเหาะไปหาเอา
อ่าได้กระเตือกอะไรจะว่าป้าโธ่
<laughs>
ลูกเอ้ย ให้เวลาจะมีไล่คนได้จะว่า
เออ อืมอืม
สิบปลายคนพุ่นน่ะ
ผู้น้อยอ่าสุมาตไปไห้บ่เมื่อยบ่ยางมาบ่เมื่อย
มวยแต่มันหูความลาวได้ว่ะเป็นโทรศัพท์บักดุ
อ่าเออเขาเฮียนดูหูคำลาวโอ้ผู้นี้หูเลยติคำลาว
ผู้นั้นแหละเขาเป็นโทรศัพท์บักดุด้วย
ผู้นี้
เออ
ยังบ่ฮู้ภาษาลาวที่หูแหล้ว
มันยังมาเข้าโรงเรียนแต่ความลาวนี่หูหูหนึ่งอ๋อ
ยังบ่เข้าโรงเรียนเทื่อ ผู้นี้เป็นอ้ายใหญ่เนาะผู้นี้เป็นหัวหน้าทีมเนาะ
อืม
เออ <laughs>
อ่า
เอ้าผู้นี้บ่ใส่เกิบเลย
เกือบมีปะอยู่บ้านพุ่น
เออเกิบมีแต่บ่เอาไปเนาะ
มันให้ดิ
เบิ่งเกิบเกิบน้องคือเป็นจังซั่นเบิ่งดูอายเบิ่งดู
มันก็ปวดแหละ
ขาดแล้ว อ๋อ
ก็ปวดก็อะไร
<laughs> อ้าวอายไปสีขนมคือว่าโดนแท้
อ่าเถอะเถอะเถอะจุลูกจุหลานก็อ่าโดน
เออมาละ อืมอายแม่จันมาละ
ได้อ่าเฮ็ดวีเฮ็ดการก็ได้ได้ดีแล้วว่าโอ้มักขนม
อ่ะเจ้าขนมยายน้องๆก่อนเดี๋ยวเราก็สิไปเวียกต่อ <laughs> เอออ่ะกินขนมก่อนเนาะเราค่อยกลับเนาะกินบ่
ขนมก่อนกินนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นกินขนมลุกขึ้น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 
กินขนมอ่ะ
เจ้าโอ้ย
ลุกขึ้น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 เออ
ยังนกยังนก
นบขอบใจอายเพิ่นเด้อ
ขอบใจแล้วเหรอ
เด้อ
เบี้ยวเบิดอะไรไหนดีมั้ง
เอาอันนี้ไปนั่ง
เอาผู้ใหญ่
มัดมัดแล้วก็นะเออขอบใจ
เอออ่ะ
ผู้ดีซื้อยังแล้ว
บิ้ว
บิวบิวเอาบิว
บิวเอา
เบิด
เออเบิร์ดเบิร์ดขอบใจขอบใจเบิร์ดขอบใจ
เข้าใจได้เข้าใจได้
ใจเลย
เออ
เออ
เอาพูดหน่อยมะขอบใจเอ
เออ
อ
เอาคนนี้
อ
โอ้คักืงามสุด
ม
อยู่ของไออยู่อยู่แค่ของคนนี้
เอา
เอออ่ะให้พ่อเฒ่ากินได้อันหนึ่ง
เออ <laughs> พอดิ
<laughs>
อยู่เอ่ออยู่
เอามันพอดิ
พ่อเฒ่า
กระเท่า
แม่น
เขาอ่ะ
อยู่ร้านเอ่ออยู่เวียง
แม่นอันนั้นโอ้อันนั้นเป็นหัวหน้าเด็กหน่อยโอ้พวก้นี้
โอ เป็นห้องน้ำเล็กหน่อยเนาะ
<laughs> เอ
ถ้าเขาเมืองมันพากิน
อ
<laughs>
ขอบใจหลายเด้อเอาเออ
เมื่อไอบอกฟังความเด้อพ่อแม่บอกว่าหยังก็ฟังความเด้อ
แอม
ขอย้ำเขาโรงเรียนปีหน้ามากก็พากันไปโรงเรียนเด้อบ่ต้องขาดโรงเรียนเด้อ
คอยจำเลยนี่นะเรียนอยู่ห่วย
<laughs> ไปไปให้เมื่อยแม่นบ่ตากแดดแม่นบ่
เจ้าเนาะ
เมื่อยแม่นบ่เออเรียนหนังสือถ้าว่าอันบ่อยากตากแดดอนาคตใหญ่มาหาฮู้หนังสือก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมือง
ดิพูดว่า
เด้อ ถ้าฮู้หนังสือนี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดไร่แหละ
คนนี้คนนี้
เข้าใจเนาะถ้าถ้าพวกน้องบ่ตั้งใจเรียนนี่บ่เรียนหนังสือบ่ฮู้หนังสือนี่พวกน้องก็สิได้ไปเฮ็ดไร่คือเก่าแหละเมื่อยแหละ
ไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งคนเฒ่าแม่นี่
นี่เบิ่งแม่อัน
นี่แค้นก็กำมัดเหรอ
พ่อเฒ่าเจ้าไปเฮ็ดไร่นี่เมื่อยเด้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
<laughs>
อืมเอา
จะผ่าในมือย้อยมัด
เอาความไปนี่ใช่ป่ะ
เออกินเลยกินเลยกินเลย
เจ้ากินเลย
กินเลยเด้อ
ซ้อมซ้อมดิ
ซ้อมเลย
ขอบใจเลย
เออ บ่ไอ้บอกกินแล้วตัวอันเปลืองนี่บ่ต้องเอาถิ่มแถวนี้เด้อ จับจับไปเอาไปถิ่มบ่อนอันคุมขี้เหยื่ออยู่บ้านเฮานี่ เด้อ
เจ้าเดี๋ยวอ๋อ เออ
เออ
บอล
ไปบัดนี้นะ
บอล
<laughs> เออเออสิฮอดบ้านแล้วเนาะนำไปกินอยู่บ้านเนาะ
เฮ้ย มานามาหายะมายาไปเลย
อ่าโอเคโอเคเอาโชคดีโชคดี
อ่าสวัสดี
คิดว่าฝนตก สองสามมื้อนี้ฉันทราบตอนหน้านี่มาให้มายามตอนเอากบเอาเคปหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาทะเลนี้ขึ้นขึ้นฝนตกเลยจ้ะ ฝนตกเมื่อคืน
<laughs>
ฝนตกเมื่อคืนนี่ตอนตอนเข้ามา
อ๋อเจ้าก็ไปไต่กบไต่เขียดได้แล้วเนาะ
เออไปเคปเคปนี้ได้
อืมโอเคโอเคโชคดีพ่อเฒ่าโชคดี
เออเฮือนน่าก็อยู่มัวทางรถเนาะ
อ่าสวัสดีสวัสดี อ่าอ่า
อืม
อันอยู่เคปลงไฟสปูเนี่ย
อ่า
เป็นตาฮักเนาะพี่น้องผู้น้อยย่าง <coughs> ย่างไปให้น้ำพ่อน้ำแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปไต่พุ่นบางทีเห็นเด็กน้อยสิได้เอาขนมให้เด็กน้อยกินอีกพี่น้องเนาะอัน
น้องสามสี่หาคน ไปให้แม่
ตะกี้ขี่รถมาพอดีอันไอ้แม่จันเห็นว่านี่ผู้น้อยมา มีหาคนพี่น้องผู้น้อยไปให้น้ำพ่อน้ำแม่ปกติแต่ละมื้อก็บ่ไปดอกอยู่เฮือนหั่นนะแต่พ่อเฒ่าเพิ่นว่ามื้อนี้อยากไป เนาะตามภาษาเด็กน้อยนะพี่น้องแต่ก็ย่างไปพี่น้องไหมทางจังซี่นี่ย่างไปไกลเติบเลย
ย่างไกลเติบ
คันแม่นวัดพ่อเฒ่าเพิ่นว่าอยู่พูนนี่พี่น้อง เยี่ยมเบิ่งเกือบบ่เห็นก็ย่างไปก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นได้ <laughs> แต่ว่าบางคนก็มีเกิบบางคนก็บ่มีเกิบย่างเลยพี่น้องตามภาษาเด็กน้อยย่างตามเส้นทางนี่เลย รู้ไหมเส้นทางก็ได้เนาะก็
นั่นแหละ
<laughs> เอ่อเด็กน้อยชนบทก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะบ่ได้ อัน ลิ้นกอกบ่ได้ลิ้นเกมอิหยังมีแต่ว่าไปลิ้นตามนี่แหละไปก็บ่มีเกิบบ่มีหมวกไปตามภาษานี่แหละพี่น้องเนาะ
ไปเล่นตามทางตามไฮนะ
อืม ก็โอเคพี่น้องเนาะเอาภาพบรรยากาศแบบอืมเด็กน้อยแบบน่าฮักน่าฮักมาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่ตามถนนหนทางนี่แหละครูคิวกับอ้ายสิไปเวียกต่อก่อนเนาะ ก็ขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเนาะเบิ่งรับชมคลิปนี้อ่าขอให้หมดสุขสุขคนจงพบจงเจอแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเราพบกัน สบายดี
สบายดี